โอ้ กลับจากทำบุญกะ เก็บยาง ได้ห้าทางน้อย มื้อนั้นเซอะเอ็ดเอ็ดคลิปเซอะ เอ็ดไปเลยๆจะลืมเบิ่งเวลา เอ้ากันไม่ได้กดวิดีโอ กันว่าโอ้ยเว้าไปจนตั้งหลายแล้วก็ลืมกดวิดีโอหามึงเอ้ย โอ้พระเจ้าจนว่า โอ้ยหามึงเอ้ยวะเว้าไปจนว่าเว้าไทยจนเก็บพกลิ้นลืม ลืมกดวิดีโอบันทึก โอ้ย มีเอ็ดผมแม่มันแล้ววะ ข้างหัวกระโดดนะ นี่หญ้างามที่พี่กินมันนี่ กินหญ้านี่ ผลหญ้างู หญ้างูหญ้าควายหญ้าของมินิด แม่โทษตะกร้าหญ้าบุ๋ม เออเข้างามแท้ ไม่เอาไปเบิ่งเขาอยู่ หาปานคันไทนา แดดแล้วโอ้ย ทางกระเสมิงสมางแดดแล้ว แล้วแดดแล้ว เก็บยางเสร็จก็ไปตลาดต่อแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปวัดอีก ห่อข้าวสาก ห่อข้าวสากหรือห่อข้าวประดับดินปะ เธอ บ่บีห่อข้าวสากหรือข้าวประดับดินปะ ข้าวสากห่อข้าวประดับดิน แดดแถววะ ขี่รถแต๊กขี่รถแต๊ก แต๊ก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  โอ้คันจองนางงามเด้อเบิ่ง โอ้ยกันได้คันจองอยู่กันก็ลืม เออ หนูดาวเป็นลูกสาวกบ เป็นละไฟ นี่ดิเอ้ย อมปัญญัง อุปกรณ์เก็บ อุปกรณ์เก็บขี้ยาง ก็จะมี ที่ตักที่ควัก เป็นเกี่ยวเป็นตะขอควัก ขี้ยาง ถ้าพ่อเบรกก็เก็บแล้วแล้วนะ เขาก็ได้ ไปสิ เห็นเขาเก็บแล้วไว้เพิ่นว่าเขาไว้เพิ่นเขาเก็บตั้งแต่เสาผู้ ถ้าพ่อเบ แล้วเก็บแล้วไว้เถอะเนาะ <laughs> เก็บแต่เสาผู้แล้ววะ ไปนั่นเลยเก็บตั้งแต่เสาผู้แล้ววะ เออน้ำ น้ำห้วย นี่สวนปาล์มบักเพื่อนแก่ ขอบคุณค่ะ ขึ้นเนิน ทางขึ้นเดิน ทางขึ้นเนิน นี่ตั้งอีแม่เตะบ่ตับหนึ่ง <laughs> ตั้งอีแม่เตะ <laughs> ตกหลุมเมื่อกี้นี้ แตกตับหนึ่ง กับแก ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนอยู่แสนไกล ได้ยินไหม ฉันก็อยาก อยากจะอยู่นะ จะได้ไป หน้าฝนก็จะยากหน่อยถนนหนทาง ธรรมดาเด้ ธรรมชาติมัน เออ จังจองบ่ <laughs> กลางหัวจอง <laughs> ทางจองอ่ะ <laughs> สันแดด <laughs> จะเอ็ดกระตุกไหน ตกไหน <laughs> ผ้าสิงหลายกายโกงเลยเด้อ ตกหลุมตกหลุมมาตั้งอีเมสแต่ตับหนึ่ง <laughs> ตับแตก โอ้ได้หลายเลยเนาะยังไม่แล้วอยู่ <laughs> แล้ว โอ้โห ค่ะ อย่าลืมไปเก็บอย่างส่วนน้อยได้ เออ เลก็ดู เขาก็ดู
เออคือบ่อน้ำต้องวางคือมันเหงาเด้
จักแล้ว คำลาพะบอพอไม่มาสัน
แล้วพอมาแล้วคือว่า ต้องวางอยู่
<laughs> จาก จากแดดเผามันวะ เออเออ นี่แหละโหมแล้ว นี่เก็บสวนน้อยยี่สิบกว่าต้น เก็บสวนน้อยเสร็จแล้วได้คู่หนึ่ง นี่เอากลับไปกอง <laughs> เก็บทองได้หิวคู่แล้ว เบิดถังเบิดถังของแบบ เป็นบงอยู่เลยเนาะกกอันนี้เนาะ นี่กินเบิดปีบงหนังบงเป็นบงอยู่เลยวะ เป็นบงเบิดปีประสาท เป็นนางบง เป็นนางบงเหลืองผล <sighs> หาวนอน ตื่นแต่เช้า หาวนอนวอดวอด สลึกกระปุดสลึกกระปุด อายุ ว้าเห็นแต่กลุ่มที่ล้อใหญ่เบิ่น ส่วน เอ้ย ที่ล้อใหญ่ปาด ที่ล้อ จิงโล่จิงโกมจิงโก ได้จากถังได้จากถัง
เอาไปจ้วงไว้
ฮะ โตโต้ได้หลายแท้เนาะ
โอ้พ่อ
เป็นพูนน่ะนะ
โอ้พ่อเอาไปจ้วงไว้เบอร์เดี๋ยวนี้มันแดดบอก
<laughs> เอาจ้องไว้เฮา
โอ้ไปเอ็ดห้างคนเหี่ยวเถอะเนาะ
<laughs> อย่าลงเดียวบงในสองอันนี้ก็เอาไว้ไกลๆเต้ นี่มองนี่ล่ะ หาถังเฮาถังเฮานะ ล่ะ
จะได้ห้า
<laughs>